สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เฮาก็สิมาสรุปเบิ่งเลขล่างเนาะครับเนาะ สำหรับเลขล่างของเฮาในมื้อนี้นะครับเฮาสิมาสรุปโค้งสุดท้ายโลดเนาะเพราะว่ากะใกล้มื้อเลขออกแล้วนะครับมื้อนี้ก็วันที่14มื้อก็15แล้วเนาะอีกมื้อ2มื้อนะครับสำหรับเลขล่างของเฮานะครับในสูตรก็มี2สูตรนะครับมี3สูตรนะครับอันนี้ก็ เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่1ก่อนนะครับผมสูตรที่1ก็คือ ปักหลัก10นะครับอันนี้ปักหลัก10เลยนะครับเนาะ ปักหลัก10นี่กามันก็ถึกมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ ถึกมาหลายงวดแล้วนะครับผม เรียงมาไม่ใช่ได้เลขงวดละ4ตัวนะครับผมได้เลขงวดละ4ตัว แล้ววันที่นี่ ก็ยังพอท่านได้ผ่านยังเข้ามานะครับยังเข้ามาทุกงวดทุกงวดอยู่สำหรับงวดนี้นะครับ ได้0 1 2 3ได้4ตัวนะครับสำหรับสูตรที่1นะครับผม สูตรที่1ได้0 1 2 3สำหรับสูตรที่2สูตรนี้ปักหลักนะครับสูตรนี้ปักหลักเลย ปักหลัก10นะครับผม สูตรนี้ปักหลัก10นะครับ อันนี้เขียนนี่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เห็น หัวนี่จักหน่อย นะครับผม ปักหลักเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ปักหลัก แล้วอีกสูตรที่2ก็คือ สูตรนี้นะครับเนาะสูตรที่2สำหรับสูตรที่2ของเฮาเนี่ยก็อันนี้ไปได้ถึง หลักหน่วยหลักสิบนะครับผมสูตรที่2นี่นะครับก็เข้ามาหลายงวดนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผม จนว่ามาถึงงวด ปัจจุบันนี้แหละครับงวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะครับ เลขเกียรติไปเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดก่อนนะเลข2ก็ไปเข้าที่หลักสิบนะครับแต่ว่างวดก่อนไปพูดเลขเก่าเขาหลักหน่วยนะครับ เลขล่างนะครับตัวนี้สีบปักหลักนะครับแต่ว่าเลข3นะครับงวดนี้เขา เห็นออกมาแล้วได้893นะครับ เขาเขียนว่าเลข3ตัวนี้มันสีมาส้นตัวนี้นะครับเนาะ เลข3สีมาส้นตัวเลข3ตัวนี้เนาะครับ เลข3ตัวนี้ นะครับ สีมาส้นกับเลข3ตัวนี้นะครับ เขาก็เลย เอาตัวนี้มาส้นกับตัวปักหลักเลยนะครับเขาก็สิได้0123นะครับผม0123แล้วบานที่นี่สำหรับตัวที่เฮาเสียวมาจับคู่ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับผม แต่ก่อนนั้นเขาได้ตัวเดียวนะครับได้ตัวเดียวมาตลอดนะครับผมได้ตัวเดียวนี่เขาหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบนะครับแต่ว่ากับ หลักหน่วยหลักสิบแต่ว่าเลขปักหลักของเฮาบ่มีเลขเฮาสิมาส้นกับเลขปักหลักมีเลขปักหลักสิส้นกับตัวนี้บ่นะครับเนาะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้สูตรวิ่งล่างนะครับ สูตรเด่นล่างวิ่งล่างนะครับสูตรที่3นะครับสำหรับงวดนี้เฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับได้ 4กับ5นะครับเพราะว่าเขาสิเดินแต้มไปตั้งงวดก่อนนะครับมันบ่เข้านะมันได้8เขาเลยเดินแต้มมาอีกตัวแต้มหนึ่งให้มันเป็น9นะครับได้8กับ9ให้เป็น2ตัวในงวดนี้เขาก็สิเดินแต้มไป2ตัวคือกันนะครับก็คือได้4กับ5นะครับ สำหรับสูตรก็คือนี่แหละครับสูตรก็ได้นะครับผมนี่ได้สูตรเด้อ หน่วยล่างนะครับ บวกร้อยครั้งที่1 2ครั้งบวกร้อยครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วยครั้งที่2 3ครั้งบวก10ครั้ง บวก10นะครับครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่ได้เลข2ตัวนะครับผมอันนี้คือสูตร อันตัวนี้นะครับแต่ว่าเฮามาเบิ่งแล้วนะครับ4กับ5นี่ มันบ่มีอยู่ในหลัก10ตัวนี้ปักหลักแสดงว่าตัวนี้ต้องมาหลักหน่วยนะครับเนาะ แสดงว่าตัวนี้ต้องมาหลักหน่วย4กับ5ต้องมาหลักหน่วยแล้วเฮาก็สิสรุปเลขเฮาก็สิได้เลขดังนี้นะครับผม เฮาสิได้เลขมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเขียนบทสรุปนะครับผม บทสรุปมาเขียนสรุปจักหน่อยเนาะ เอาเฮาสิมาเขียน จักนิดนึงนะครับผม เอาสิมาเขียนนะครับเนาะ สรุปเลขล่างนะครับผม หลัก10นะครับ หลัก10สูตรที่1ได้0 1 2 3 0ก็ตัวใหญ่แท้ สูตรที่2นะครับได้8 9 3นะครับ แต่ว่าเฮาสิเอาตัวนี้มาส้นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้บ่ปักหลักตัวนี้ปักหลัก3ส้น3นะครับ เฮาก็สิเอาตัวนี้ เฮาสิเอา3ตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวสมมติสำหรับหลักหน่วย นะครับ สำหรับหลักหน่วย สูตรที่1เฮาก็ได้4กับ5นะครับผม ได้4กับ5นะครับตัวนี้เฮาก็สิตัดเอา3ตัวเดียวสรุปแล้วว่าเฮาสิเอา4ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ส้น3อยู่แล้วเฮาแล้ว3เป็นตัวเด่นเอาเสียว3เป็นตัวเด่นก็ได้นะครับ3เป็นตัวเด่นนะครับผมสำหรับล่างเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง เอาเลข3เนาะเด่นล่างเนาะ นะครับผม เฮาจับคู่แล้วเฮาสิได้จังไดล่ะบัด เฮาจับคู่เฮาก็ได้0 4ตัวเนาะ0 4 1 4 2 4 34นะครับ แล้วก็05นะครับ15 25 35นะครับผม เข้ากระสีให้เด่นไปที่34กับ35นะครับ34กับ35แล้วก็เด่น3ล่างนะครับผม นะครับสีใดแบบนี้นะครับเด้อสำหรับงวดวันที่ นะครับผมเดี๋ยวเขียนวันที่จักหน่อยเนาะ16 กันยายน 64นะครับผม แล้วก็เฮาก็สิเบิ่งสูตรจักหน่อยเนาะ2สูตรนี่ยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่สูตรเป็นสูตรเฮ็ดจังไดล่ะสูตรมันก็ได้ เบิ่งสูตรจักหน่อยแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ สูตรก็คือ สูตรที่ หนึ่ง สูตรที่หนึ่งก็คือ นะครับผมสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับวิธีเฮ็ดก็คือ อันนี้เป็นเลข3ตัวนะครับครั้งที่2นะครับเด้อ เลข3ตัวครั้งที่2เอาหลัก10นะครับเอาหลัก10 3ตัวครั้งที่2นี่หลัก10นะครับเอาดึงลงมาแล้วก็นับเรียงไปเลย4แต้มนะครับจังว่าตัวนี้เป็น018เนาะเลขไทย3ตัวครั้งที่2นะครับเนาะ เลข3ตัวครั้งที่2เลขหลัก10นี่ดึงลงมาเลยนะครับแล้วก็นับแต้มไปเลย3แต้มก็คือตัว1นี่ก็ดึง1ลงมาแล้วก็นับไป2 3 4แบบนี้นะครับ คืออย่างงวดที่ผ่านมานี่นะครับผมก็ได้ เลข1นี่ก็1 2 3 4ให้กันเลข9นี่ก็9 0 1 2ไป4เนาะครับเนาะ และว่าสำหรับ อีกสูตรที่2นะครับ สำหรับสูตรที่2สูตรก็คือตัวนี้นะครับสูตรนะครับ หลัก10นะครับหลัก10บนบวกหลัก10ครั้งที่2บวก1คงที่นะครับได้เท่าไหร่แล้วบวก1บวก4นะครับอันนี้คือสูตรที่2นะครับเข้าก็ได้เลขออกมาดังนี้นะครับผมเอาสรุปแล้วเนาะ เขาสรุปแล้วเด้อบานเด้อสิสรุปแล้วเด้อบานเด้อนะครับผมนี่ละงวดวันที่16กันยายน2564นะครับ เด่น3นะครับเด่น3นะครับแล้วก็เด่นไปที่34กับ24แต่ว่าสูตรเต็มก็คือ04 14 24 34 05 15 25 35นะครับ อันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไปนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ มาซ้ำนี่แหละครับเอาขอให้ทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้โชคดีโชคมันรับด้วยนะครับใกล้ฮอดมือแล้วนะครับผม สูตรนี้ ถึงมาหลายงวดแล้วนะครับถูกมาหลายงวดแล้วนารุ่นอยู่นะครับนารุ่นอยู่เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ